สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นไซรัปแดงนะครับ เป็นคู่แข่งกับ เฮลซ์บลูบอยน้ำเฮลซ์บลูบอยกลิ่นเดียวกันเลย คือเฮลซ์บลูบอยเราติดชื่อเนาะ คนยุค 90 ยุคเก่าๆจะติดชื่อว่าเฮลซ์บลูบอยถูกปะน้ำแดง แต่จริงๆมันคือกลิ่นสละนะครับกลิ่นสละ ตอนนี้เฮลซ์บลูบอยราคาขึ้นไปถึงที่ 68 บาท ถ้าซื้อออนไลน์หรือซื้อหน้าร้านทั่วไปน่าจะอยู่ประมาณ 75-80 ได้ นะครับ แต่ตัวนี้นะครับไซรัปแดงตัวนี้55 บาท 55 บาทเท่านั้น ปริมาณเนี่ย700นะครับ710 ml นะครับ710 ml มันต่ำกว่าตัวของเฮลซ์บลูบอยนิดนึงนะครับเฮลซ์บลูบอยอยู่740ต่ำกว่า30 ml แต่ราคามันถูกกว่าเยอะนะ55 บาทนะครับ3ขวด166 บาทนะครับกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับตัวนี้แทนเฮลซ์บลูบอยได้เลยนะครับมันคือไซรัปแดงกลิ่นสละเหมือนกันเลยเฮลซ์บลูบอยสีแดงกลิ่นสละนะครับ